เงาดำในป่าช้า ผมไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งคืนนั้น มันเป็นคืนวันศุกร์ผมกับเพื่อนสามคน บอย ไอซ์และต้นกำลังนั่งคุยกันเรื่องลี้ลับที่บ้านไอซ์ บอยเป็นพวกชอบลองของ ไอซ์เป็นสายท้าทาย ส่วนต้นแม้จะกลัวแต่ก็ไม่อยากถูกมองว่า กระจอก และผมแค่ไหลตามสถานการณ์ไปจนกระทั่ง ไอซ์เสนอความคิดบ้าบิ่นขึ้นมา ไปป่าช้าเก่าท้าผีกันไหม ผมลังเล ความรู้สึกไม่ดีตีตื้นขึ้นมาในอก แต่เพราะกลัวถูกล้อว่าเป็นคนขี้ขลาดเลยจำใจพยักหน้า แล้วพวกเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังป่าช้าเก่าแห่งหนึ่งที่อยู่นอกเมือง เราถึงป่าช้าตอนเกือบเที่ยงคืน ที่นี่เงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้และเสียงจิ้งหรีดร้องรอบตัว หลุมศพเก่าๆ บางหลุมทรุดโทรม บางหลุมมีหญ้าขึ้นปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นชื่อคนตาย ลมเย็นผิดปกติพัดมาให้รู้สึกขนลุกโดยไม่รู้ตัว เอาล่ะ กฎมีข้อเดียว คือห้ามวิ่งหนีถ้าไม่อยากให้มันตามกลับไป ไอซ์พูดพลางจุดธูปปักลงดิน เรานั่งล้อมวงกัน ต้นเป็นคนแรกที่พูดขึ้นมา ถ้ามีใครอยู่ที่นี่จริงก็แสดงตัวออกมาเลย เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงลมพัดผ่าเท่านั้น แต่ทันใดนั้น ผมรู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่างขยับอยู่ตรงชายป่าห่างออกไป ผมหันไปมองแล้วก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นเงาดำสูงใหญ่ไม่มีหน้า ไม่มีตา มันนิ่งอยู่ตรงนั้น จ้องมาที่เรา พวกมึงเห็นไหม ผมกระซิบ เพื่อนอีกสามคนหันไปแล้วหน้าซีดเผือด เฮ้ย บอยอุทานเสียงสั่น เงาดำนั้นเริ่มเคลื่อนที่ มันไม่ได้เดิน แต่มันเลื่อนมาช้าๆราวกับลอยอยู่ ผมเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง รู้สึกเหมือนร่างกายแข็งเป็นหิน ขณะที่เรากำลังจ้องมองเงานั้น เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว แรกๆมันแผ่วเบาราวกับลมพัดผ่านหู แต่แล้วมันก็ค่อยๆดังขึ้นจนฟังชัด ออกไป ออกไปซะ เสียงกระซิบนั้นไม่ได้มาจากจุดเดียว แต่มันดังก้องมาจากทุกทิศทาง ราวกับมีบางสิ่งล้อมรอบพวกเราอยู่ ผมหันมองซ้ายขวาอย่างรวดเร็ว แต่กลับไม่เห็นใครเลยนอกจากหลุมศพมากมายที่รายล้อมอยู่ ต้นเริ่มหายใจแรง ผมเห็นมือมันกำเสื้อแน่นจนข้อนิ้วซีด กูว่าเราไปกันเถอะ ทันใดนั้นเอง ผมสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบ เป่ารดต้นคอราวกับมีบางอย่างยืนอยู่ข้างหลัง ผมหันขวับไปมอง แต่สิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ตรงนั้น มีร่างดำสูงใหญ่ปรากฏขึ้นอีกตนหนึ่งตน สองตน สามตน มันค่อยๆ ปรากฏขึ้นจากความมืด เงาดำเหล่านั้นยืนนิ่งไม่มีหน้า ไม่มีดวงตา แต่ผมรู้สึกได้ว่ามันกำลังจ้องมองเรา พวกมึง มันมีมากกว่าหนึ่งตัว ไอ้กระซิบเสียงสั่น บอยทำท่าจะถอยหลัง แต่ทันใดนั้นเสียงกระซิบกลับเปลี่ยนไปเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเย็นยะเยือกและฟังดูบ้าคลั่ง ก่อนจะกลายเป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูง ราวกับมีคนกำลังถูกทรมาน ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ จู่ๆ ต้นก็ล้มลงกับพื้น ดิ้นไปมา ราวกับกำลังถูกบางอย่างที่มองไม่เห็นกดทับ มันกรีดร้องขึ้นมา ช่วยด้วย มันจับกูอยู่ ผมกับบอยรีบเข้าไปดึงตัวมันขึ้นมา แต่รู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างฉุดต้นไว้จากด้านหลัง ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นอีกครั้ง และเงาดำตนนั้นก็ขยับเข้าใกล้พวกเรามากขึ้นกว่าเดิม เราไม่รอช้า รีบพยุงต้นออกจากป่าช้าทันที หัวใจของเรากระหน่ำเต้นแรง ความหวาดกลัวทำให้ขาสั่นแทบก้าวไม่ออก ทุกก้าวที่เราวิ่ง เหมือนเสียงหัวเราะเยาะเย้ยยังคงดังตามหลังมา เรากลับมาถึงบ้านไอ้อย่างปลอดภัย แต่ความรู้สึกไม่สบายใจยังคงค้างอยู่ในใจ ผมพยายามข่มตาหลับ แต่ภาพเงาดำยังคงติดตา และแล้วมันก็เกิดขึ้น กลางดึก ผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงกระซิบข้างหู พวกมึง หนีไม่พ้น ผมขยับตัวไม่ได้ รู้สึกเหมือนมีเงาดำกดทับอยู่ วันต่อมา ต้นล้มป่วยหนัก มันเอาแต่พร่ำเพ้อว่าเห็นเงาดำยืนอยู่ปลายเตียง ไอ้กับบอยเองก็เริ่มเห็นภาพหลอนและได้ยินเสียงกระซิบตลอดเวลา เรารู้แล้วว่ามันไม่ได้จบแค่คืนเดียว เราตัดสินใจไปหาหลวงพ่อที่วัดใกล้ป่าช้า ท่านเพียงแต่หลับตาและพึมพำ ก่อนจะเอ่ยว่า พวกเอ็งไปลบหลู่ที่เขาอยู่ บางอย่างไม่ควรถูกปลุกขึ้นมา เราทำพิธีขอขมาตามที่หลวงพ่อแนะนำ จุดธูปเทียนและตั้งจิตอธิษฐานขอขมา สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือความเงียบสงัด ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเงาดำ ไม่มีเสียงกระซิบ แต่ผมรู้ รู้ดีว่ามันยังอยู่ และในคืนนั้นเอง ขณะที่ผมกำลังจะนอน ผมหันไปที่กระจก และเห็นเงาดำนั้นอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่เงา แต่ดวงตาสีแดงเรืองรองเริ่มปรากฏขึ้นกลางความมืด และเสียงกระซิบที่แผ่วเบา พวกมึง ไม่มีวันหนีรอด เช้าวันต่อมา ผมตื่นขึ้นมาพร้อมรอยขีดข่วนลึกบนแขน ราวกับมีบางอย่างฝากร่องรอยคำเตือนไว้ ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย แต่เมื่อไอ้กับบอยส่งรูปแขนของพวกมันมา รอยขีดข่วนแบบเดียวกัน ผมรู้ทันทีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ พวกเราต้องหาวิธีหยุดมัน ก่อนที่มันจะเอาพวกเราไปทีละคน เช้าวันต่อมาผมตื่นขึ้นมาพร้อมรอยขีดข่วนลึกบนแขนราวกับมีบางอย่างฝากร่องรอยคำเตือนไว้ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย แต่เมื่อไอ้กับบอยส่งรูปแขนของพวกมันมา รอยขีดข่วนแบบเดียวกัน ผมรู้ทันทีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ พวกเราต้องหาวิธีหยุดมันก่อนที่มันจะเอาพวกเราไปทีละคน